ยื่นตะเกียงเข้าไปสิอีกนิดอีกนิดนึง
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
ผี
เขาเงยหน้าแล้วฮะ
ผี
เอ้ย
ไม่ใช่ ฉันเองคุณยายแม่เปล่ง
แม่วันดี
วันดี
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ฮะค่ำๆมืดๆแม่วันดี
ก็มาหาพ่อสาโรจน์จ้ะเขานอนแล้วหรือยัง ฉันสำนึกได้ว่าการทำอะไรไม่ดีนะ ผลตอบแทนจะไม่ดีจริงอย่างที่พ่อสาโรจน์ว่า ฉันน่ะสูญเสียไอ้แช่ม ถึงมันจะไม่เคยช่วยอะไรแต่ว่ายังไงยังไงมันก็ลูก เท่ากับว่าชีวิตของฉันน่ะเสียหาย ฉันอยากรู้ว่า ถ้าจะทำดีเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นน่ะฉันต้องทำยังไงบ้างพ่อสาโรจน์
เดี๋ยวตอนตกใจเจอผีอีกนิดนึง
เออใช่มันไม่ดีนะ
ตกใจแรงนิด ให้พร้อมกันนะ
พร้อมกันนะ
ห้าสี่สามสองอ้าผีนะ
อ่านี่เรียกแม่เรียกนะ ใช่ไหม
อ่าตัวนี้เอาเอาไว้ไว้ insert นิดเดียว
ถึงหน้าแปะ
ครับเนี่ยแต่แค่คำเดียวอ้าผี
คำเดียวอ่ะอ่ะ